น้ำใสไหลเย็นไม่เห็นตัวปลาแหวกว่ายทารา อยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะ พี่น้องคะขอต้อนรับสู่ช่อง NORWAY Channel วิวทิวทัศน์ค่ะ ช่องของเราเป็นช่องอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็จะนำเสนอ เรื่องราวของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เรื่องราวของข่อยแน่ เรื่องราวของผู้นั้นแน่ เรื่องราวของประเทศนอร์เวย์แน่ แบบนี้ล่ะค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็เอามาเสนอเอามาให้เบิงให้ฟังกันพี่น้อง คลิปนี้สิพาไปย่างเบิง อากาศดีๆป่างามๆเขียวๆดอกไม้งามๆพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ดหลายคลิปนี้ไปสิย่างพาย่างไปเบิงดูข้างหลังมาดามก็สดชื่นแล้วนะคะ อากาศนี่เป็นใจจริงๆประเทศนอร์เวย์นี่สะอาดสดชื่นแจ่มใสค่ะ ไปเบิงนำกันพี่น้องปะเฮา เดินไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้อง เดินออกกำลังกายออกกำลังขา อย่าอยู่เฉยๆนะคะ การออกกำลังกายเป็นการ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ เราก็จะมาแวะดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ คนเขาตกปลาแซลมอนด้วยนะพี่น้อง ปลาแซลมอนนี้มันจะขึ้นมาวางไข่ช่วงหน้าร้อนพี่น้อง มันจะขึ้นมาวางในน้ำจืด มันไม่ได้วางในน้ำเค็มนะคะ มันจะขึ้นมาวางในตามแบบนี้พี่น้อง ตามโขดหินตามน้ำตกน้อยๆแบบนี้น้ำลำธารลำหยังสิล่ะ ปลาแซลมอนมันจะขึ้นมาวางไข่พอวางไข่แล้วมันก็ลงทะเลไปของมันค่ะ แล้วมันก็ทิ้งลูกของมันไว้เลยพี่น้องค่ะ น่าสงสารมากเลยค่ะ น้ำใสไหลเย็นไม่เห็นตัวปลาแหวกว่ายทารา อยู่ตรงไหน <laughs> ตรงนี้จะเป็นสนาม ฟุตบอลแล้วก็เอาไว้ให้เด็กมาฝึกเล่นบอลมา สาธารณูปโภคของเด็กๆของ การกีฬาพี่น้องทางการเขาก็สิเฮ็ดไว้ให้แบบนี้แหละค่ะ เย็นๆเด็กมันก็จะได้มาซ้อมกีฬาซ้อม ฟุตบอลกันเพื่อ ให้เป็นประโยชน์นะคะ หลังจากเลิกเรียนมาเขาก็จะมีชมรมฟุตบอล แล้วก็มี กิจกรรมให้เด็กๆไม่ไปติดยาเสพติด เอาเวลามาเล่นกีฬา เอาเวลามาทำให้ประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เครื่องออกกำลังกายนะคะ พี่น้องเขาก็สีสร้างไว้ให้ยังซี่ละค่ะ สร้างไว้ให้คนมาออกกำลัง จะสร้างสนามไว้อย่างนี้ค่ะ ไว้ให้เด็กๆเล่น สิออกเป็นประเภท สวนสาธารณะที่ทางการเขาทำไว้ให้ พลเมืองของเขาได้ใช้นะคะพี่น้องอำเภอไผ่อำเภอมัน นี่ก็เป็นห้องน้ำบริการประชาชนเนาะค่ะ ข้างหลังน่ะก็เป็นสนามวอลเลย์บอลหาดทรายพี่น้อง หมู่บ้านนี้จะมีคนไทยอยู่ประมาณ10กว่าคนได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เขาเรียกวันด้าค่ะ นี่ขนาดยามร้อนเด้พี่น้องนี่มือข่อยยังเย็น 12 องศาค่ะพี่น้องมื้อนี้อู้ยเย็นคักเบิ่งในใส่เสื้อหนาแล้วหนาอีกขนาดยามร้อนเด้ค่ะ ก็ได้ออกกำลังกายขาพี่น้อง ได้ อากาศบริสุทธิ์แล้วก็มาถึงตรงจุดที่เราสตาร์ทเมื่อกี้นะคะ มาดามกันยางวนอ้อมออกกำลังกายเลยพี่น้องอยู่แต่ นั่งอยู่ซื่อๆหลายมันกะ ร่างกายก็ไม่ไหวค่ะ ร่างกายมันจะอ่อนแอเรามาถึงจุดตรงนี้แล้วค่ะเมื่อกี้ที่มาดามยืนพูดตรงนี้ ก็จะขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะ